สวัสดีครับ พบกับรายการ Fanhero Channel กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงประวัติของ Speedster 2 ตัวแห่งค่าย DC Comics ฝ่ายหนึ่งคือยมทูตแห่งความตายสีดำมืด ผู้ออกไล่ล่าเหล่า Speedster กลับไปสู่โลกแห่งความเร็ว Black Flash และอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นตัวละครใหม่แกะกล่องที่เพิ่งเปิดตัวออกมาเมื่อไม่นานมานี้ เทวดาแห่งการทำลายล้าง ผู้ออกตามล่าทวงความยุติธรรมมาสู่พี่น้องของเขาเอง Godspeed เราจะมาทำความรู้จักกับพวกเขาไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับคนแรกคือ Black Flash เป็นตัวแทนรูปธรรมแห่งความตายที่ออกไล่ล่าเหล่า Speedster ทุกคน และผู้ที่เกี่ยวข้องกับ Speed Force Black Flash เป็นรูปแบบชีวิตหลังความตายที่ถูกสร้างขึ้นมา มีหน้าที่คอยตามล่าเหล่าเจ้าแห่งความเร็ว เนื่องจากความตายธรรมดานั้นไม่สามารถวิ่งตามความเร็วของเหล่า Speedster ได้นั่นเอง มันปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูน The Flash ฉบับที่ 138 ในหัวข้อ The Human Race ซึ่งก่อนหน้านั้นมันก็เคยไปปรากฏตัวในช่วงเวลาสั้นๆ ตอนที่ The Flash Barry Allen และ Johnny Quick ถึงแก่ความตาย แม้ทุกคนจะต่างคิดว่าทั้งสองตายจากเหตุการณ์อื่น แต่แท้จริงแล้วเป็นเพราะว่าทั้งคู่ถูกตามจับกลับไปโดยฝีมือของ Black Flash ต่างหาก ซึ่ง Max Mercury หนึ่งในสมาชิกกลุ่ม Speedster ก็เคยเผชิญหน้ากับมันมาครั้งหนึ่งแล้ว ในตอนที่ Black Flash เปลี่ยนเป้าหมายมาวิ่งไล่ล่า The Flash คนที่ 3 อย่าง Wally West Speedster ทั้ง 3 อันประกอบไปด้วยเจกาลิก Max Mercury และ Jesse Chambers ได้ให้ความช่วยเหลือเขา โดยการถ่วงเวลาเปิดโอกาสให้วอลลี่สามารถวิ่งหนีมุ่งหน้าไปยังจุดสิ้นสุดของเวลา ซึ่งเป็นสถานที่ที่ความตายไม่สามารถทำอันตรายใดๆได้ ก่อนที่ Black Flash จะค่อยๆ อันตรธานหายไป Black Flash นั้นมีความเร็วมากกว่าแสงถึง 4 เท่า และมีความสามารถในการหยุดเวลาด้านนอกนอกเหนือจาก Speed Force ได้ คนที่ 2 คือ Godspeed ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูน DC Rebirth The Flash ฉบับที่ 1 ออกัส ฮาร์ตเป็นเพื่อนร่วมงานของแบร์รี่ อัลเลน น้องชายของเขาถูกฆ่าตาย แต่ฆาตกรรายนั้นกลับยังคงลอยนวล เนื่องจากหลักฐานที่มีอยู่นั้นไม่สามารถเอาผิดคนร้ายได้นั่นเอง ต่อมาเขาได้เข้าเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ร้ายนามแบ็คโฮที่ขโมยรถตู้บรรทุกอุปกรณ์จากห้องทดลองสตาร์แล็บไป ออกัสได้พบว่าสัญลักษณ์ของกลุ่มนี้เหมือนกับภาพสีสเปรย์ที่ถูก paint ไว้ในที่เกิดเหตุ ในคดีที่น้องชายของเขาถูกฆาตกรรม ออกัสได้ไล่ตามพวกมันไป ในตอนที่เขากำลังจะถูกกระสุนปืนทะลุผ่านร่าง หรือก่อนที่แบร์รี่จะวิ่งเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเขาอยู่นั้น สายฟ้าจากพายุ Speed Force ก็ได้ผ่าลงมาและมอบพลังให้แก่ออกัส เปลี่ยนเขาให้กลายเป็น Speedster ออกัสจัดการโจรผู้ร้ายที่เป็นผู้ลั่นกระสุนปืนออกมาทันที หลังจากนั้นแบร์รี่อาเลนก็ได้เปิดเผยตัวเองต่อเขาว่า เขานั้นคือ The Flash และฝึกสอนการใช้พลังให้อีกด้วย ออกัสได้ตัดเย็บชุดของตัวเอง และกลายมาเป็นคู่หูของ The Flash ด้วยความหวังที่จะใช้พลังนี้ในการตามล่าฆาตกรที่ฆ่าน้องชายของเขาให้จนได้ ในช่วงนั้นเองก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่พายุ Speed Force ผ่าสายฟ้าลงมาใส่เหล่าประชาชน เปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็น Speedster ออกัสกับแบร์รี่ได้ร่วมมือกัน ไล่ตามจับเหล่า Speedster ที่หวังจะใช้พลังของพวกเขาไปในการก่ออาชญากรรม ต่อมาทั้งคู่ก็ได้พบกับนักวิทยาศาสตร์นามว่ามีนาดาวาน Speedster คนใหม่ที่ได้สร้างศูนย์ Speed Force ขึ้น เพื่อไว้ใช้ฝึกสอนเหล่า Speedster ทั้งหลาย ให้สามารถควบคุมพลังของตนเองได้ ในตอนที่แบร์รี่และมีนาออกไปรับสมาชิกใหม่มาเพิ่มอีก2คน เมื่อกลับมาก็ได้พบเข้ากับออกัสฮาร์ตที่ได้รับบาดเจ็บ ออกัสได้บอกกับพวกเขาว่ามี Speedster นาม Godspeed มาได้ฆ่าอาชญากร Speedster และแย่งพลังความเร็วของพวกมันไป แต่ต่อมาเมื่อ Godspeed ได้ฆ่าชายนามบิลลี่พาร์คซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยในเหตุการณ์ฆาตกรรมน้องชายของออกัสทำให้แบร์รี่ตระหนักได้ว่าตัวตนที่แท้จริงของ Godspeed ก็คือเพื่อนของเขาออกัสฮาร์ตนั่นเอง ออกัสกล่าวว่าเขาเบื่อกับระบบความยุติธรรมของโลกนี้ที่ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลย เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะใช้พลังของเขาเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเพชฌฆาตผู้ลงทัณฑ์และตัดสินประหารชีวิตของอาชญากร ออกัสกล่าวว่าเขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังแห่ง Speed Force เมื่ออยู่ใกล้เหล่าอาชญากร ด้วยพลังความเร็วที่เพิ่มขึ้น Godspeed สามารถจำลองร่างกายของตนออกมาเป็นสองร่าง และอยู่ในสองสถานที่ในเวลาเดียวกันได้ มีพลังความเร็วอยู่ในระดับสูงสุดขีด สามารถแย่งพลังมาจาก Speedster รายอื่นได้ สร้างลมพายุไซโคลนที่แข็งขนาดใหญ่ได้ด้วยความเร็วเพื่อใช้ในการโจมตี แต่จุดอ่อนของเขาก็คือ หากเขาแย่งพลังจาก Speedster คนอื่นมา เขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัส และร่างแยกที่เขาจำลองออกมาใช้นั้น ไม่สามารถอยู่ได้เป็นเวลานาน คุณรู้ไหมแบร์รี่ ตอนที่ผมกำลังพยายามตั้งชื่อฉายาของตัวผมเองนั้น ผมก็คิดอยู่เหมือนกัน ผมควรจะเรียกตัวเองว่าอะไรดีกันแน่ แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันชัดเจนแล้ว ผมจะเป็นทั้งผู้พิพากษา ตัดสินประหารชีวิตเหล่าอาชญากร ดังนั้นผมจึงได้ขนานนามตัวเองว่า Godspeed ยังไงเล่า และนี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติเรื่องราวคร่าวๆของ 2 ตัวละครเจ้าแห่งความเร็ว หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์และแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปช่วยกันกดไลค์แฟนเพจ Fanhero Channel ด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ